วันนี้ศรีกรุงนะครับนอกจากเปิดมายาวนานมีความมั่นคงในธุรกิจแล้วเนี่ยสองก็คือวันนี้ศรีกรุงมีสาขาเนี่ยสี่สิบกว่าสาขาทั่วประเทศอ่าสี่ตอนนี้สี่สิบสามสาขานะครับจริงๆตอนแรกว่าจะเปิดสาขาที่สี่สิบสี่ที่นครพนมเนี่ยแต่ว่าติดโควิดอยู่ก็เลยยังไม่เปิดเพราะว่าช่วงนี้
โอ้ ครับ <laughs>
เปิดมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็เลยยังไม่เปิดแต่ว่าปีนี้เราเปิดเพิ่มสามสาขานะเป้าคือสี่สาขาแล้วก็ตอนนี้ศรีกรุงสร้างสำนักงานใหญ่แห่งใหม่อยู่นะครับในขณะที่หลายธุรกิจมันมันปิดสาขาถูกไหมครับศรีกรุงเปิดสาขาเพิ่มนะครับสวนกระแสเลยเพราะอะไรครับต้องเปิดสาขาเพื่อรองรับงานที่มันเติบโต
เออคนก็ อา อืม ครับ อ๋อครับ อืม เออ เออ
เพราะถ้าไม่เปิดเพิ่มมันทำงานไม่ทันเออต้องเปิดสาขาเพิ่มมีพนักงานเพิ่มสาขาเพิ่ม
ครับ อืม
นะแล้วสิ่งที่เห็นคือเปิดสาขาเพิ่มไม่ใช่ยอดตกนะเปิดสาขาเพิ่มยอดธุรกิจก็เพิ่มอ่านี่คือสิ่งที่มันอัศจรรย์มันไม่ใช่ว่าเอ้ยเปิดสาขาเพิ่มแล้วยอดมันกระจายไปทำให้ยอดตกไม่ใช่เปิดสาขาเพิ่มแต่ยอดเพิ่ม
เออแปลกๆ ยอดก็เพิ่ม
เห็นไหมอ่าใช่ครับเพราะฉะนั้นการจะเปิดสาขาเนี่ยนะครับเรามองแล้วว่าเปิดแล้วมันมีแนวดิ่งเป็นยังไงมันขึ้นนะครับ
เออแปลกดีแปลก อ
ก็ทยอยืเปิดนะนี่คือการเป้าหมายแล้วก็ศรีกรุงตั้งเป้าจะขยายสาขาครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศให้ได้
ม อะฮะ
นะครับเนาะในระยะเวลาที่
แหม่
ไม่ไกลเนี้ยนะครับนะ